สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้
โอ้ยเนาะ
บรรยากาศนะครับผม
มาตีใส่เพลงข่อยวันนี้แม่
ด้านล่างเวทีนะครับผม
พี่น้องกำลังมวนเอาว่าเป็นหยังเจ้าหน้าที่เฮาหลายหลายเจ้าหน้าที่หลายค่ะอยู่สุมุมสุแจ
บรรยากาศด้านล่างเวทีนะครับ
นะคะวันนี้ใครมีเรื่องวันนี้ได้ยินว่าจะปรับ
มื้อนี้คนหลายพี่น้องครับผม
20,000 บาทนะคะพี่น้องเฮาเอา 20,000 แรกผ่านไป
คนหลาย
จังน้อยก็ได้ค่าหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เอาได้ค่าหมอลำเลยเนาะพี่น้อง เอาแม่ผู้ใดตีบัดนี้คู่ละ20,000 บาททันที ฮะ เอาจักสามเนาะ <laughs> อุ้ย ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะก่อนอื่นพี่น้องพรพิรดีต้องบอกกล่าวคำว่า ขอกราบนมัสการออกขอลืมข้าววางอยู่ในบัตรเนาะโอสาธุ
คนหลายครับพี่น้องคนหลายคนหลายพี่น้องครับ บรรยากาศพอดีว่าต่อโชคออกมา
อ๋อ
แพนะครับผมแพเงินเข้าวัดนะครับพี่น้อง
ขอบคุณที่ภาคใต้พนะพี่น้องค่ะ
ก็เลยถือโอกาสนะครับถ่ายบรรยากาศ
โอเคนะคะ
หน้าเวทีให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ค่ะก่อนอื่นพรพิรดีต้องออกกราบเข้ามาขอกราบสวัสดีมีแบบแฟนๆหมอลำอีพออีแม่ยังเอื่อยยังอายน้องนุ่งลูกหลานสุขุทุกคนพี่น้องชาวบ้านนาคำให้
คนหลายแห้งครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่ายอดสอยดาวพี่น้องครับ ย
พี่น้องชาวเทศบาลนาคำให้พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลหลา
อดสอยดาวบ้านนาคำไฮพี่น้องครับผม แตก
ยหมองหลายบอนนี่
400,000 บาทนะครับผม ยอดสอยดาวเอายอดสอยดาวนะครับผมได้ 400,000 บาทนะครับผม
เรามีนัดกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะจนถึงวันนี้
ถ้าสะอ่อนน้ำเพลินอยู่ครับยินดีน้ำเพลินอยู่
สองคืนเต็มๆ นะคะวันนี้ย้ำพี่ย้ำน้องณสถานที่ตรงนี้พี่น้อง
คนหลายหลายพี่น้อง
สถานที่กว้างๆก็เล็กแคบก็ถนัดตาเลยเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านนั่น
ต้นนะครับ ขอทางหน่อยครับไปนะครับผม
พี่น้องทั้งบ้านเด้อ พี่น้องที่อยู่ทางไกลมาเบิ่งหมอลำบ่ได้หน้างานพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ทางเพจของหมอลำเพชรลำเพลินแฟนเพจพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกอยากให้พี่น้องเพิ่นเห็นทั่วประเทศทั่วโลกและพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดของเราเห็นกันหมดเลยนะคะ น้องๆนะคะน้องๆอย่าตีกันหนึ่งละเอาบ้านเฮาสองเสียค่าผู้ละ20,000เอาลงไป นะคะ <laughs> จังไหนก็ตามใจพี่น้องว่าวันนี้นะคะเป็นบุญใหญ่ของบ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้หมอลำเพชรและเพื่อนมาเป็นดอกไม้ประดับงานในพี่น้องเบิดบ้านเจ้าภาพเบิดบ้านบรรณาคำให้ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านนายกสุวัสดิ์มนตรีและคณะกรรมการผู้นำชุมชนหมู่บ้านผู้นำชุมชนท้องถิ่นทุกท่านก็แล้วกันนะคะพี่น้องเฮานะคะขอบคุณท่านสจ.สุรเนตรพันกาลสินธุ์สจ.เขต2อำเภอนากลางนะคะขอบคุณหลายๆอันนี้เป็นเจ้าภาพของวันที่18เมษายนนะคะอยู่บ้านโนนงามตำบลท่าลีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อสำหรับท่านสจ.สุรเนตรพันกาลสินธุ์นะคะเพิ่นเป็นเจ้าภาพ
เกิดการหยอกกันจักหน่อยพี่น้อง หยอกกันนิดนึง บ่มีหยังนะครับ
บ้านโนนงาม ตำบลทาลีอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีวันที่ 18 เมษายนนะคะ พี่น้องเฮาและก็พี่น้องอย่าลืมหลังจากเฮาเล่นอยู่นี่แล้ววันที่ 29เฮาสิไปเล่นอยู่บ้านนะคะบ้านม่วงน้อยหนองเป็ดตำบลย่างลออำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดบัวลำพูนะคะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆส่วนวันที่ 11 เมษายนวันที่ 11 เมษายนพี่น้องเฮาไปให้กำลังใจหมอลำเพชรลำเพลินอยู่บ้านฟังแดงพี่น้องบ้านฟังแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง 11 เมษายนเราเจอกันที่บ้านฝั่งแดงตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะพี่นดีมาเฮ็ดสัญญาเองพี่น้องบ้านเฮานี่ผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วมาเฮ็ดสัญญาแต่ว่าเราบอกว่าคณะกรรมการหลายหลายๆแล้วว่ะ พี่น้องเบิดบ้านดีใจนะคะดีใจที่พี่น้องให้ความไว้วางใจหมอลำเพชรลำเพลินกับสโลแกนวัยรุ่นพลพคอลำเพลินขนาดแท้ล้านเปอร์เซ็นต์จะคอลำเพลินขนาดแท้ขนาดไหนพี่น้องดูน้ำกันสอดแจ้งจังปากแล้วก็โปรดสังเกตตั้งแต่อาจารย์นักดนตรีเรามาเลยนะคะวัยรุ่นทั้งนั้น ใช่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  <laughs> มีแต่วัยรุ่นกำลังเป็นตาหักเป็นตาแพงกำลังเว้ายากพี่น้องว่าจะเป็นพระเอกนางเอกคอย มีแต่ผู้เว้ายากๆเพราะว่ามีแต่วัยรุ่นอายุ17 18อายุ20ปีนี่แหละเนาะนะคะ เอาล่ะพี่น้องเฮาบ่เว้าอีหยังหลายฮอดใจละเฮ้อ สิเว้าให้จนกว่าว่าเพิ่นเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไปคะเจ้าหน้าที่คะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วโอเคโอเคโอเคใช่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 
<laughs>
นะคะ
ใช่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 
กับสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพสืบสานวัฒนธรรมส่งเสริมวัฒนธรรมหมอลำเพลินหมอลำเพลินเฮาพี่น้องลืมบอกว่ามาตาบ้านได้พี่น้องหมอลำเพลินผู้ข่อยมาตาบันแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮาผู้ข่อยอยู่บ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อบ้านเดียวกันกับหมอลำสาวหน่อยเพื่อนพอหยางเมื่อกี้ข่อยเป็นลูกไผ่เพื่อนพี่น้องเฮานะคะอันผู้ใหญ่บ้านสายจวดเป็นลูกไส้เพื่อนค่ะ ขอยมาเห็นวงได้2 ปีกว่าแล้วนะคะตอนนี้ฤดูกาลที่3คาอยู่นี้นะคะพี่น้องเฮาหมอลำเพชรลำเพลินฝากไว้น้ำเนียฝากทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อฝากลูกในบ้านฝากในสวนฝากเป็นอู่เขาอู่น้ำให้ขอบคุณค่ะ ฝากเป็นอู่เขาอู่น้ำให้หมอลำเพชรลำเพลินในเด้อพี่น้องเฮาพี่น้องทาง หนองบัวลำพู พี่น้องอำเภอเมืองพี่น้องนากลางพี่น้องศรีบุญเรืองพี่น้องหลายๆอำเภอของ หนองบัวลำพูนะคะฝากด้วย กับช่วงนี้นะคะพี่น้องพรพิรดีบ่ได้มาตั้งแต่แม่บัดที่นี่เอาลูกสาวมาพร้อมนั่นก็คือท่ายาดของหมอลำเพลินท่ายาดอีหลีอีหลอพี่น้องเฮา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน พบกับเขาในช่วงนี้กับช่วงทายาทลำเพลินทายาทหมอลำเพชรลำเพลินจ้า
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันกับสองศิลปินสาวทายาทลำเพลินน้องเมย์กนกอรน้องนีน่าอภัสรานามวงศาเพชรลำเพลินครับ ขออนุญาตประกาศครับน้องอิงเด้อน้องอิงกับน้องยิ้มมาหาผู้ปกครองหน้าเวทีนะครับเด้อน้องอิงกับน้องยิ้มนะครับ
ได้ฟังลำเพลินและมันเสวยหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม เป็นแฟนหญิงชายมาสายนา ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ่มมารุมด้วยใจเบิกบาน มาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้ามานกัง นำกัน ดังดัง เราพอแต่เปิดผ้าม่านกัง เชิญมานั่งฟังลำเพลินเอ้ย ใส่ กระโปรงน้องเพลินเพลินมาเซินกันอยู่ถึง หาดฟ้อนเซินกันนะโอ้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 ยอยู่ริมเออฮะ อ่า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  น้องนีน่าอภัสรานามวงศา น้องรถเมล์กนกออนนามวงศาเพชรลำเพลินจ้าพี่น้องเฮา